สวัสดีครับอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยครับผม และในวันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชม คือทางเอ่อ YouTube Official ของเกม CallOfDutyMobile อ่ะได้เผยวิดีโอของ BattlePass Season สิบสอง ออกมาแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแบบ สุดยอดมากคุณผู้ชม ผมพูดได้แค่นี้แหละว่าสุดยอด ผมไม่พูดอะไรมากแล้ว เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างที่จะมาใน BattlePass Season สิบสอง โอเคไหมคุณผู้ชม ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยคุณผู้ชมกับ skin ปืนที่จะอัปเดตมาใน BattlePass Season สิบสอง นั่นเองอ่ามี สี่ กระบอกคุณผู้ชม มาเริ่มกันที่กระบอกแรกนั่นคือ Type ยี่สิบห้า ใน skin Infiltrate อ่าต่อไป เค เอ็น สี่สิบสี่ ใน skin Black Gold แล้วก็ คิว คิว ไนน์ ใน skin Black Gold และ บี อาร์ เฮ้ยไม่ใช่ บี อาร์ เอช บี อาร์ เอ สาม ใน skin Black Gold คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสวยงามเท่มาก อืมเท่จริงๆคุณผู้ชมแบบ โอ้ย ผมนึกว่าแบบอะไรไงอ่ะ ยิ่งอัปเดตจะยิ่งแบบ skin อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่กลับเป็นว่ามันยิ่งอัปเดตมันยิ่งเท่คุณผู้ชมแบบ สุดจริงๆอ่ะ <laughs> มีปืนใหม่อัปเดตเข้ามาอีกแล้วคุณผู้ชมอ่าปืนใหม่นี้มีชื่อว่า เอ จี อาร์ ห้าห้าหก อ่าเป็นทั้งของสายฟรีแล้วก็สายเติม คือสายฟรีก็ได้เหมือนกันอ่าแค่ทำเลเวลให้ถึงตรงตามที่ทาง Battle Pass มันกำหนดมาแค่นั้นเองคุณผู้ชมอืมแต่ถ้าเป็นแบบเอ่อของพวกที่สายเติม Battle Pass เนี่ยมันจะได้เป็น skin ของเอ่อบายาโกะอ่าเป็นแนวออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอันนี้ซึ่งปืนเนี้ย เท่าที่ผมคาดการณ์นะน่าจะเป็นปืนฟังก์ชันใหม่ที่ไม่ใช่พวกสาย Assault Rifle แอล เอ็ม จี หรือ เอส เอ็ม จี ไม่น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นปืนฟังก์ชันใหม่เหมือนกับปืนเอ่อ Killer Bolt Action นะคุณผู้ชมที่เป็นเอ่อปืนฟังก์ชัน Marksman อะอะไรประมาณนั้นอะอันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบปืนปืนฟังก์ชันอะไร อันนี้ผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอติดตามถ้ามันอัปเดตมา โอเคไหมคุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชม Operator Skill ตัวใหม่อัปเดตมาอีกแล้วคุณผู้ชม ซึ่ง Operator Skill ตัวนี้นะ ถ้าใครเคยเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare ในภาค พี ซี นะ ก็จะคุ้นหูคุ้นตาแน่นอน Operator Skill ตัวนี้จะเป็นการถือโล่ <laughs> แต่ไม่ใช่โล่ที่ตั้งเฉยๆนะ อันนี้เป็นแบบถือโล่แล้วเดินได้ด้วยคุณผู้ชม และยิงได้ด้วยอ่าโดยที่ไม่เปิดโล่ด้วยคุณผู้ชม <laughs> ผมบอกเลยว่ามันโคตร โอ พี โอ พี มากๆแบบ แต่อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะสู้กับ Operator Skill อย่าง Alligator ได้หรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันดีโคตรๆคุณผู้ชมเออซึ่ง Operator Skill ตัวนี้มีชื่อว่า Blastic Shield นะฮะคุณผู้ชมนี่เลยนะ Blastic Shield ซึ่งมันมี trailer ออกมาแล้ว ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะดูนะ ก็ไปรับชมได้เลยทาง Official ของเกม CallOfDutyMobile โอเคไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้ามันอัปเดตมาไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกที โอเคไหม <laughs> หัวข้อนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ผมตื่นเต้นโคตรๆคุณผู้ชมจริงๆนะโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะผมไม่ได้ตั้งตัวจริงๆอ่ะหัวข้อนี้เอางี้เดี๋ยวผมจะไล่อันดับจากอยากได้น้อยไปหามากสุดนะคุณผู้ชมโอเคไหมมาเริ่มที่ตัวละคร Price ใน skin Dead of Night Urban Tracker ใน skin By Night และ Veligan ใน skin Megalit คุณผู้ชมอ่าซึ่งคุณผู้ชมว่าสามตัวนี้เท่แล้วใช่ไหมแต่มีตัวที่เท่มากกว่าสามตัวนี้อีกคุณผู้ชมนั่นก็คือ Ghost นั่นเองคุณผู้ชมใน skin Jawbone อ่าซึ่ง skin เนี่ยผมรอมานานมากคุณผู้ชมโคตรนานเลยเอาจริงๆ skin เนี่ยเป็น skin ที่อยู่ในภาค Modern Warfare ของ พี ซี นะคุณผู้ชมอ่าซึ่งผมก็แบบรออยู่ว่ามันจะอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่ในภาค mobile ผมรอแบบเอออาจจะเป็น season แบบอาจจะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยอาจจะนานเลยอ่ะกว่าจะมาแต่ผมไม่ได้ตั้งตัวจริงๆว่ามันจะมาใน season ที่สิบสองคุณผู้ชมพอผมเห็นแล้วโอ้โหผมแทบหงายหลังอ่ะ <laughs> โคตรตื่นเต้นนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะตื่นเต้นมากเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบตัวละคร Ghost อยู่แล้วคุณผู้ชมอืมชอบมากอืมถ้าใครแบบยังไม่รู้ว่าผมชอบตัวละคร Ghost ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนให้คุณผู้ชมไปดูในคลิปของแบบ spoil season ที่สิบเอ็ดที่ผมเคยพูดไว้อ่ะ <laughs> นี่ผมบอกเลยจริงๆว่าผมแบบตื่นเต้นมาก <laughs> บอกไม่ถูกแล้วคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวถ้ามันอัปเดตมาไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูโอเคไหมคุณผู้ชม เป็นไงของใน Battle Pass Season ที่สิบสองโอ้โหแจกหนักจัดเต็มมากคุณผู้ชม <laughs> แต่สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดอ่ะก็หนีไม่พ้นตัวละคร Ghost คุณผู้ชมโอ้โหนี่ผมยังตื่นเต้นไม่หายเลยเนี่ย <laughs> เอางี้ถ้าคุณผู้ชมชอบตัวละครตัวไหน skin ปืนกระบอกไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมนะคุณผู้ชมโอเคไหมผมอยากรู้อ่าและถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Call of Duty Mobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมกันได้เช่นกันนะครับผมอืมในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมโอเคไหมอ่าในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม